สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้พามาชมน้ำนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ น้ำยังมียังขึ้นอยู่นะคะ ถึงตอนนี้จะลดลงบ้างแล้ว แต่น้ำก็ยังเยอะอยู่นะคะ ระดับน้ำตอนนี้ยังควบคุมได้นะคะ ทุกคนมาชมน้ำกันค่ะ ยังไหลอยู่เลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ นี่ขนาดน้ำลงไปบ้างแล้วนะคะ เต็มฝั่งเลยค่ะ ลุ่มน้ำเจ้าพระยานะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ น้ำนะคะ ไหลอยู่เรื่อยๆนะคะ บ้านใครน้ำยังท่วมอยู่ เป็นกำลังใจให้นะคะ อดทนนะคะ ทำใจรับน้ำ อยู่กับน้ำสักระยะหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขาก็ไปแล้ว ของนันก็ลดลงแล้วนะคะ น้ำลดลงแล้วค่ะ รถวิ่งบนถนนได้แล้วนะคะ ทุกคน จากที่น้ำขึ้นเลยถนนตอนนี้ลดลงแล้วค่ะ แต่ถามว่ายังเยอะอยู่ไหม ยังเยอะอยู่นะคะ ทุกคน เขื่อนก็ยังระบายน้ำอยู่ทุกวันนะคะ แต่น้อยลงค่ะ มาพักสายตามาพักผ่อนหย่อนใจกันนะคะ ชมน้ำบ้างนะคะ ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นลงแล้ว ฝนน้อยลง น้ำทางภาคเหนือที่ไหลที่ไหลลงสู่ภาคกลาง ก็เริ่มเบาลงแล้วนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ เห็นน้ำไหมคะ ยังไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ถ้าเราทำใจรับเขาได้ เราก็จะดูเขามี เป็นวิว เป็นธรรมชาติที่ ที่สวยอีกแบบหนึ่ง เวลาน้ำไหล ชมไปกับเรานะคะ ทุกคนเพื่อนๆ เห็นน้ำที่ไหลไหมคะ เป็นระยิบระยับเลยค่ะ กระทบกับคลื่น กระทบกับแสงแดด อย่างกับมีอะไรอยู่ในน้ำเลย แวบแวบแวบเลยนะคะ ทุกคน ทุกวันใครผ่านไปผ่านมาจะอดจอดแล้วก็ชมน้ำกันไม่ได้นะคะ ลุ้นกันว่าวันนี้ขึ้นหรือลง วันนี้ขึ้นหรือลง เป็นอะไรที่ทุกคนชินกับน้ำแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมมาอยู่เป็นเพื่อนกัน ขอให้ทุกคนกลับไปมีแต่สุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุข ดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ บ๊ายบาย